สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโมทนาจีนนุกูล อยู่ชั้นป.1 วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องเพื่อนรักแมวสองเมืองค่ะ สามสีกับเปิด เป็นเพื่อนรักกันแต่แล้ววันหนึ่ง ต้องห่างกัน เจ้าเปลือครอบครัวของเจ้าเปลือเดินทางสู่เมืองเลอะเทอะ ส่วนครอบครัวของสามสีไปเมืองห้าสี ทั้งสองส่งข่าวหากันทุกวัน สวัสดีสามสีเพื่อนสี เช้านี้ฉันกินแซนด์วิชปลาหมัก แล้วนายกินอะไรล่ะ ฉันอยากรู้นัก สวัสดีเปลือกเพื่อนรัก เมื่อเช้าของฉันนั้นกินผัก ทั้งข้าวเหนียวกับหมูปิ้งด้วยจ้ะ เหลือไปอยู่เมืองเลอะเทอะ สามสีไปอยู่เมืองห้าสี เมืองเลอะเทอะเนี่ยเขาใช้พลาสติกแบบนี้ ส่วนเมืองที่สะอาด เขาจะใช้ใบตองแบบนี้ แล้วก็เขาจะแยกขยะ ห้าสี วันนี้เราจะมาแยกขยะกันนะคะ ขยะแรกก็คือสามพวกนี้ เราจะต้องใส่ถังขยะที่เปียกนะคะ ก็คือถังขยะสีเขียวค่ะ ใส่ลงไปเลย อันที่หนึ่งก็คือก้างปลา อันที่สองก็คือแอปเปิลเปลือกแอปเปิลนะคะ ใส่ลงไปเลย อันที่สามก็คือใบไม้ เป็นของที่ย่อยสลายง่ายนะคะถังขยะสีเขียวคือถังขยะเปียก ส่วน ถุง ถังขยะสีฟ้าอันนี้เราต้องใช้พลาสติกถุงขนมนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย จึ๊บ แล้วก็ สีเหลืองนี้ เราก็ต้องใช้ อันนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือกล่องนมนะคะเราใส่ลงไปเลย ก็คือกล่องที่เราจะใช้ไปเป็นพัสดุอะไรก็ได้ ประดิษฐ์อะไรก็ได้ เขาจะมีรูปทรงแบบนี้ค่ะ นี่ ขยะที่เป็นไฟฟ้า ก็คือถังขยะสีส้มค่ะ ถังขยะสีส้มอ่ะ มันจะมีโลโก้อยู่ด้านหน้าก็คือ ขยะอันตรายนะคะ แล้วต้องใส่ปลั๊กลงไปเลย ก็อันนี้คือถ่านนะคะ แล้วก็ใส่ไปเหมือนกันนะคะ 1 2 3นี่ค่ะ แล้วก็มีอีกอันนึงมันยังไม่หมดนะคะ ก็คือเข็มฉีดยาค่ะ ถังสุดท้าย ก็คือถังขยะสีแดงค่ะถังขยะสีแดงก็คือถังขยะติดเชื้อนะคะ ก็คือ คนไหนที่ใส่แมส ใส่เวลาเราฉีดยาใช่ไหมคะเราต้องใส่พลาสเตอร์ด้วยแล้วเราก็ต้องใส่ถังสีแดงนะคะคือขยะติดเชื้อค่ะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเรามาช่วยแยกขยะกันนะ ถ้าเราช่วยแยกขยะกันถูกวิธีเมืองของเราก็จะสะอาดน่าอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ คลิปเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ต้องใส่ก้างปลาถังขยะสีไหนมีอยู่5สีค่ะ มีสีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองสีเขียวสีฟ้า เป็นขยะก้างปลาใบไม้น้ำอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเป็นสีเขียว
โอเค
เพราะว่าถ้าอยากจะให้ โลกสะอาดใช่ไหมคะก็ต้องแบ่งขยะเป็น5สีค่ะ
ค่ะ นะ
นี้เป็นภาพคนทิ้งขยะ
อืมสีฟ้าเนี่ยเป็น
เศษลูกอมหรือไม่ก็เศษถุงเศษขยะอะไรอย่างนี้พวกพลาสติก ก็เป็นสีฟ้าค่ะ
โอเคค่ะต่อไปสีอะไรคะ
ต่อไปก็เป็น นี้ สีเหลืองค่ะสีเหลือง จะต้องใช้ กลับไปกลับมาเลยค่ะมันถึงมีป้ายแบบนี้ค่ะมันจะเอาไปประดิษฐ์อะไรก็ได้ประดิษฐ์รถของเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ
อืม อืมเขาเรียกว่าขยะ
ขยะ
รี
รี
ไซเคิล
ไซเคิล
โอเค
นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองใช้กลับไปกลับมาค่ะ
ก็คือขยะ
ก็คือขยะพลาสติกค่ะ หรือไม่ก็ขวดน้ำที่เราดื่มไปเวลาร้อนๆค่ะหรือไม่ก็เศษกระดาษที่เราไม่ใช้แล้ว
อืม
ก็สามารถมา ใส่ถังขยะได้เลยค่ะ อันตรายพวกไฟฟ้าค่ะ
โอเค
ต่อไปสีแดงจะเป็นเข็มฉีดยาของที่เราใช้แล้วค่ะ ก็คือแมสที่เรา ไว้ไม่ให้กันไข้หวัดค่ะ แล้วมีพลาสเตอร์เวลาเราฉีดยานะคะ
ขยะพวกนี้มันเป็นไงลูก
ขยะพวกนี้ เราใช้แล้วค่ะ
เป็นขยะที่
เป็นขยะ ที่ติดเชื้อค่ะ ติดเชื้
ใช่ไหม มันจะติดตรงไหน
อคนมา คนที่เป็นหวัดค่ะ เขาจะติดเชื้อค่ะ เขาต้องใส่แมสค่ะ
แล้วเราก็ต้องแยกทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สีแดง ค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดมี1 2 3 4 5 5 สีค่ะ ถ้าเราช่วยแยกขยะกันนะคะ5สีแบบนี้ค่ะ เราจะโลกสะอาดน่าอยู่มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ